คือ สนามชนไก่ที่ทุ่งกวาวนะครับของ ท่านผู้ใหญ่ม่านนะครับ แล้วก็มีสจ.ธีรศักดิ์หรือตีน้อยครับมาร่วมงานด้วยนะครับช่วยกันจัดเพื่อแล้วก็มีเพื่อนนายตำรวจนะฮะพันตำรวจเอกนะ
วัตถุประสงค์ในการจัด
นี้ก็คือเราจะนำเงินส่วนรายได้นะครับไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆนะครับแล้วจัดซื้ออุปกรณ์มาในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยประสบอุบัติเหตุบนท้องถนนหรือหลายๆที่ท้องที่นะครับโดยเฉพาะตอนนี้ผมมีรถ ซื้อรถ ambulance นะครับรถตู้มาอีกหนึ่งคันครับกำลังจะ ตกแต่งภายในครับเป็นรถช่วยเหลือผู้ประสบภัยรถนำส่งผู้ป่วยนะครับ แล้ว เราจะ มีการมอบทุนการศึกษาให้เด็กด้อยโอกาสด้วย นะครับแล้วก็จัดข้าวสารอาหารแห้งมาให้ผู้ด้อยโอกาสนะครับหรือผู้ป่วยติดเตียงนะครับนำสิ่งของไปช่วย ผู้ยากไร้ แล้วก็จัดซื้อ เครื่องผลิตออกซิเจนประจำรถของกู้ภัยครับเพื่อ ในการช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยนะครับที่เรานำส่งโรงพยาบาลครับ
กล่าวเชิญชวนเลยครับ
ในวันที่ 24 ธันวาคมนะครับ ตั้งแต่ 6 โมงเย็นนะครับขอเชิญชวนพี่น้องที่ชอบกีฬามวยนะครับหรือผู้สนใจและผู้ที่จะร่วมอุดมการณ์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับทำบุญร่วมกันนะครับก็เชิญมาชมมวยนะครับซึ่งเรามีมวยผู้ดังเด็ดผู้ดังมาให้กับพี่น้องชาวจังหวัดแพร่ได้ชม ดู ด้วยกันนะครับ
ไปชมได้ที่ไหน
ที่สนามแห่งนี้ครับคือสนามชนไก่นะครับสนามมวยชั่วคราวอาศัยสนามชนไก่ของท่านผู้ใหญ่ม่านครับ
ติดต่อซื้อบัตร ได้ยังไงครับ
ของผู้ประสานงานผู้ใหญ่ม่านครับแล้วก็ทีมงานครับ
อ๋อทีมงาน
มวยทั้งหมดมีกี่คู่
แล้วท่าน ประมาณ10 คู่ครับ
พี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ ท่านสจ.ศรีนะครับ ท่านนายกพัฒนพงศ์นะครับ แล้วก็ คุณเทวันแก้วขวัญนะครับประธานที่ปรึกษาแพร่ อาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่นะครับในการจัดงานครั้งนี้นะครับเราได้นำคู่มวยนะครับ มาต่อยนะครับเพื่อการกุศลมีคู่เอกทั้งหมด5คู่นะครับ ซึ่งไฮไลท์จะอยู่คู่ที่5เป็นมวยหญิงนะครับ นวรัตน์ สิทธิ์ภูชัยนะครับ จะชกกับ เสาวรักษ์ ปอไทยสงฆ์นะครับ ซึ่งเป็นมวยแก้มือนะครับ มวยคู่นี้มีเดิมพันนะครับ แต่ว่ายังไม่สรุปยอดชัวร์ๆนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ ในวาระนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องชาวแพร่นะครับ และก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ที่สนใจในกิจกรรมนะครับ เข้ามาชมมวยการกุศลในครั้งนี้นะครับ เพื่อประโยชน์ กับ พี่น้องชาวแพร่โดยตรง
ทีมงานมวยนะฮะจากกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งประสานมาผ่านท่านผู้ใหญ่ม่าน ว่าเราจะ จัดมวยนี้เพื่ออะไร ผมก็ได้ตอบไปว่า เพื่อหารายได้ให้กับสมาคมกู้ภัยอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่นะครับ ซึ่งสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่นั้นที่เรารู้กันอยู่ว่าเป็นอาสาที่เป็นจิตสาธารณะ นะครับ ไม่ได้มีผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นไม่มีเงินเดือน นะครับ แต่ได้รับทานน้ำใจจากพี่น้องชาวจังหวัดแพร่พี่น้องชาวจังหวัดใกล้เคียง30มีเรือท้องแบน มีเครื่องจับทาง มี เครื่องกระตุกหัวใจด้วยไฟฟ้านะครับ ทุกอย่างมาจากทานน้ำใจของพี่น้องทุกๆคน วันนี้เราได้ จากพี่น้องจากจังหวัดกรุงเทพนะครับ ได้ให้เราจัดมวยเพื่อหารายได้ในครั้งนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวจังหวัดทุกๆท่านนะครับ จากพี่น้องชาวกรุงเทพท่านนายกสมาคม ในวันที่ 24 ธันวาคมครับเชิญชวนทุกๆท่านนะครับ ร่วมชมมวยนะครับศึกมวยรวมใจกู้ภัยแพร่วันที่ 24 ธันวานะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวจังหวัดแพร่และพี่น้องกรุงเทพและพี่น้องจังหวัดใกล้เคียงทุกๆท่านกราบขอบพระคุณครับ